พุทธศาสนิกชนทั่วโลกถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานร่วมกับวัดพระธรรมกายผ่านระบบ ZOOM องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของบุญนิวส์ วันนี้วันศุกร์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวบุญนิวส์ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ที่ www.gbnus.com และที่ Facebook Boonnewstv ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน โดยเราจะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกค่ะ ได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารสังฆทานออนไลน์ร่วมกับวัดพระธรรมกายผ่านระบบ ZOOM ค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารสังฆทานออนไลน์ โดยได้ถ่ายทอดผ่านระบบ ZOOM ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศ เข้าร่วมอนุโมทนาบุญออนไลน์เป็นจำนวนมาก โดยภายในงานทุกท่านได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยผู้แทนสาธุชน จะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียง ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่ได้ร่วมงานบุญครั้งนี้ โดยทุกท่านสามารถร่วมพิธีถวายภัตตาหารสังฆทานออนไลน์ได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10:30 น.เป็นต้นไป ผ่านระบบ ZOOM ที่ www.dmc.tv/zoom หรือที่ www.dmc.tv/2564 สำหรับในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งทางวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญ พิธีถวายภัตตาหารออนไลน์ โดยให้สาธุชนร่วมพิธีกรรมที่บ้าน ผ่านการถ่ายทอดสดทางระบบ ZOOM เสมือนว่าทุกท่านได้มาร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธี เพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดในการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะความรู้อันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่มีการนำไปถ่ายทอดสู่ดวงใจของมหาชนชาวโลกได้เลยนะคะถ้าหากปราศจากกัลยาณมิตรผู้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะและในวันนี้นะคะบุญนิวส์ก็ได้รับความเมตตาจากพระไพฑูรย์สุขิโตรองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเยาวชนโลกได้เมตตาพูดถึงการทำหน้าที่กัลยาณมิตรซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในวาระ 51 ปีวัดพระธรรมกายส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การศึกษาธรรมะให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง และเป็นกัลยาณมิตรเผยแผ่คำสอนอันทรงคุณค่าของพระพุทธองค์ ไปสู่ดวงใจของมหาชนชาวโลกนั้น ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และนี่คือสิ่งที่วัดพระธรรมกายได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ กว่า 51 ปีแล้ว ที่วัดพระธรรมกายได้มุ่งมั่น ทุ่มเท สืบสาน และต่อยอดงานพระพุทธศาสนา ผ่านกิจกรรมงานบุญต่างๆ เพื่อเป็นกัลยาณมิตรให้แก่ชาวโลก ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญสร้างบารมี ดังภาพงานบุญครั้งประวัติศาสตร์ วันมาฆบูชาที่ผ่านมา ที่มีพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก เข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ผ่านทางระบบ ZOOM ณ เบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ด้วยเห็นความสำคัญว่า แสงสว่างของดวงประทีปกว่า 2 ล้านดวงนั้น ที่ถูกจุดขึ้นอย่างสว่างไสว เปรียบเสมือนหัวใจของผู้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร ที่จะนำพาแสงสว่างแห่งธรรม เข้าไปสว่างไสวในดวงใจของมวลมนุษยชาติ นำพาสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ และเพื่อสร้างสันติสุขอันไพบูลย์ให้บังเกิดขึ้นแก่สรรพชีวิตทั้งปวง
สู่พระนิพพาน มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวา
ก็ต้องบอกว่าหลวงพี่มาในยุคที่วัดพระธรรมกาย นะ30 ปีนะ แล้วก็หลวงพี่ได้บวชมา 21 ปีก็ครบ 51 ปีวัดพระธรรมกายพอดี ถ้าพูดถึง 51 ปีแล้ว นะก็อุปมาก็เหมือน นะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายแข็งแรงทีเดียว นะเป็นวัยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวสร้างเนื้อสร้างตัว จนกระทั่งพร้อม นี้ที่จะช่วยเหลือ นะคนรอบข้างช่วยเหลือสังคม นะแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้ทุกๆคน ฉะนั้นความรู้สึกหลวงพี่เอง 51 ปีวัดพระธรรมกายเติบโตมาอย่างมั่นคงแข็งแรงนะด้วยผู้นำที่เข้มแข็งอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง นะอย่างคุณยายอาจารย์มหารัตนบริกาจารย์ขนกยูงที่วางระบบระเบียบ วัฒนธรรมอันดีงาม นะให้พวกเราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลก นะมาวันนี้เราพร้อมแล้วนะที่จะทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้สมกับที่ครูบาอาจารย์ของเราได้ทุ่มเทให้สมกับที่ญาติโยมท่านฐานะบดีผู้มีบุญทุกท่านได้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะให้วัดพระธรรมกายได้เข้มแข็งขึ้น การทำหน้าที่กัลยาณมิตรเป็นเรื่องสำคัญ นะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโปรแกรมออนไลน์ผ่าน ZOOM นะให้เราได้มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ถามว่าเป็นหน้าที่ไหม นะแล้วเราจะต้องทำหน้าที่ในการชวนไหมหรือเราแค่เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาซูมอย่างเดียว นะต้องบอกว่าถ้าใครเป็นลูกพระพุทธเจ้าลูกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะลูกหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายที่ดำเนินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่นะจ๊ะ นะเพราะว่าหน้าที่ข้อแรกเราจำได้ไหมเอ่ยพระพุทธเจ้าท่านสั่งสมบารมีเนี่ยท่านจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ก่อนส่วนหน้าที่ที่สองเมื่อเราพ้นทุกข์แล้วเราจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ด้วย ฉะนั้นถ้าเราไม่ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรเนี่ย นะ ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะพลาดโอกาสไปก็เหมือนตัวเราเองถามว่าเรามีวันนี้ได้ก็เพราะการทำหน้าที่กัลยาณมิตรถ้าเราไม่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้ววันหนึ่งเราเกิดมาชาติหน้าเราอยู่ในโลกนี้ 7,000 ล้าน เราจะมีโอกาสมาเจอหลวงปู่หลวงพ่อไหมมีโอกาสมาเจอพุทธศาสนาไหมเพราะว่าเราชวนเขาอ่ะตัวเราอ่ะได้อานิสงส์เองฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้เทคโนโลยีโปรแกรม ZOOM นะซึ่งมาช่วยเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาสั่งสมบุญเพราะบุญขึ้นอยู่ว่าอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จแล้วเราจะได้เอาบุญนี่แหละอุทิศให้กับหมู่ญาติทั้งผู้วายชนทั้งผู้ที่เป็นหมู่ญาติทั้งที่มีชีวิตและที่ล่วงลับไปแล้ว ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการเผยแผ่ของวัดพระธรรมกายเนี่ยตั้งแต่หลวงพี่บวชมา 21 ปีเนี่ยโอ้ก็เรียกว่าสเกลขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีวิกฤตใดเลยนะที่เราจะหยุดนะเราก็จะทำอย่างนี้เรื่อยไป ท่านหลวงพี่ว่าถ้าทุกคนใช้โอกาสนี้ใช้เครื่องมือ ZOOM เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะแล้วก็ชวนทุกคนมาทำกิจกรรมแล้วข่าวดีตอนนี้รายการของเราเนี่ย ทุกๆคนจากปกติ GBN เนี่ยมีรายการตั้งแต่ตื่นเช้าตี 5จนกระทั่งเข้านอนนะ ก็มีอยู่แล้ว แต่ เราก็จะต้องดูรายการตามเวลา แต่ตอนนี้ ZOOM เกิดมาทุกคนทำรายการกันทั่วโลกเลย ฉะนั้นเราสามารถเข้ามาดูเมนู ZOOM ได้ เช่น เด็กๆชอบรายการเด็กมีชมรมพุทธมีรายการเด็กนะ มีจัดสอบตอบปัญหาออนไลน์ นะหรือว่าผู้ใหญ่ชอบ สั่งสมบุญเราก็มีรายการสั่งสมบุญช่วงเวลาไหน หรือบางทีวัยทำงานต้องการความรู้ ฝึกฝนอบรมตนเองเราก็เชิญวิทยากรดีๆมาพัฒนาด้านจิตใจพัฒนาด้านศักยภาพนะหรือบางท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ชอบสวดมนต์ไม่อยากทำอะไรละนะอยากหาความสงบเราก็มีเพื่อนกลุ่มสวดมนต์ ส่วนท่านไหนที่เข้าอยู่เป็นประจำ นะเข้าช่องไหนก็เจอกันเป็นประจำนะเป็นแฟนคลับนะ ก็ต้องบอกว่าก็ดีมากเลย นะเพราะว่าเราทำเป็นนิสัย นะเพราะว่าความสุขเนี่ย นะความสุขจากการทำให้อะไรให้เป็นนิสัยเนี่ย นะจะเป็นบุญที่สม่ำเสมอเป็นความสุขที่มั่นคง นะแล้วก็จะเป็นอจินกรรมด้วย นะอจินกรรมเวลาบุญส่งผลเนี่ยอจินกรรมจะส่งผลนั่นนะเป็นกรรมแรกๆเลยนะนั่นหมายความว่าเราทำดีเราจะได้ดีโดยเฉพาะที่อะไรที่ทำดีทุกวันเนี่ยอันนั้นจะส่งผลก่อนเลย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนำโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและคณะได้ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี บริเวณอาคารการเรียนรู้โถงช้างเอราวัณ เพื่อรองรับการจัดสอบธรรมศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2563 ในวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม ซึ่งวัดพระธรรมกายเป็นวัดหนึ่งที่ได้จัดเป็นสนามสอบธรรมศึกษาของจังหวัดปทุมธานี และบริเวณที่ 2 ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย เพื่อรองรับการปฏิบัติธรรมของประชาชนที่จะมาร่วมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน ในวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ภายใต้ข้อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ
กระผมในนามของวัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายต้องขออนุโมทนาบุญขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยการนำของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและคณะนะครับที่วันนี้ท่านได้ให้ความสำคัญได้ส่งทีมงานเข้ามาร่วมในการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สืบเนื่องจากวัดพระธรรมกายนะครับเป็นหนึ่งในสนามสอบธรรมศึกษาของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีที่อาคารโถงช้างก็ได้เข้ามาร่วมดูแลแล้วก็เตรียมมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะเดียวกันก็ยังมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อที่สภาธรรมกายสากลนะครับเนื่องจากมีการผ่อนคลายมาตรการของจังหวัดปทุมธานีทางวัดพระธรรมกายจึงได้เปิดพื้นที่ให้สาธุชนได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมกันได้ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดตามแนวทางของคณะสงฆ์และแนวทางของราชการนะครับสิ่งนี้เองเป็นการแสดงถึงความร่วมมือกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและของศาสนสถานให้วัดอยู่กลางใจชุมชนให้วัดเป็นสถานที่เพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็มาร่วมกันดูแลรักษาตรงนี้เองถือว่าเป็นความร่วมมือของพุทธบริษัทสี่ที่เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวต้องขอขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญและหวังว่าจะได้รับความร่วมมืออีกในครั้งต่อๆไปครับ
โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะได้ร่วมกิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิและจุดประทีปออนไลน์ 2 ล้านดวงผ่านระบบ ZOOM ในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้ประสานงานชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้เชิญชวนคณะครูและน้องๆนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิและจุดประทีปออนไลน์ 2 ล้านดวงผ่านระบบ ZOOM ในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาโดยกิจกรรมครั้งนี้มีท่านรองผู้อำนวยการนายนนทวัฒน์ตรีนันทวันและนายทวีรัตน์ปานน้อยพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความรู้สึกปลื้มปิติพร้อมทั้งได้เตรียมเทียนและกระดาษรูปหัวใจเขียนถึงความรักความปรารถนาดีต่อชาวโลกให้พ้นภัยจากโรคร้ายโควิด -19 และได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาที่มีหลักสำคัญคือละเว้นความชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจให้ผ่องใสพร้อมทั้งตั้งใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไปอีกด้วยค่ะ คณะสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกร่วมกับคณะสงฆ์วัดจันทร์ตะวันออกจัดพิธีจุดมาฆประทีปที่สำนักงานศิลปะและวัฒนธรรมร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามที่จัดขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ คณะสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกร่วมกับคณะสงฆ์วัดจันทร์ตะวันออกรวม 9 รูป นำโดยพระครูปริยัติกิจจานุกรม พินฉินนาลโย เจ้าคณะตำบลวัดจันทร์ตะวันออกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้ร่วมพิธีจุดมาฆประทีปซึ่งทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จัดขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา ภายในงานมีคณาจารย์นักศึกษาและบุคลากร รวมทั้งสาธุชนผู้มีบุญมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยประธานในพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ประธานชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จะได้กล่าวถวายรายงานแด่ท่านประธานในพิธี จากนั้นจึงเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าพร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำนั่งสมาธิและนำจุดมาฆประทีปถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมกันนี้คณาจารย์และนักศึกษาก็ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ และในช่วงนี้นะคะบุญนิวส์ก็มีสถิติ 10 อันดับของการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในระดับประเทศและในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดใดแล้วก็นครหลวงใดบ้างนะคะ ที่ติดอันดับท็อป 10 ในวันนี้ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศอันดับ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับ 2 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 3 จังหวัดนครราชสีมา อันดับ 4 จังหวัดเลย อันดับ 5 จังหวัดนครพนม อันดับ 6 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 8 จังหวัดสุรินทร์ อันดับ 9 จังหวัดอ่างทอง และอันดับ 10 จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วน 10 อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ อันดับ 1 นครหลวง 9 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 แก้วภูธร 8 อันดับ 4 นครหลวง 14 อันดับ 5 นครหลวง 10 อันดับ 6 นครหลวง 5 อันดับ 7 นครหลวง 6 อันดับ 8 นครหลวง 4 อันดับ 9 นครหลวง 17 และอันดับ 10 นครหลวง 12 สำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะ คุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์ค่ะ ก็ได้นำภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลก กลับมาพบกับ World News กับผมธีรพัฒน์ เรืองโรจน์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปทบทวนภาพบรรยากาศของกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาที่ผ่านมา ซึ่งเราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 ครับณ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่ร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านโปรแกรม ZOOM ประกอบพิธีกล่าวคำถวายโคมมาฆประทีปพิธีอธิษฐานจิตจุดมาฆประทีปออนไลน์ถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิเวียนประทักษิณและแผ่เมตตาให้ทุกคนทั่วโลกพบความสงบสุขร่มเย็นพ้นจากภัยโรคโควิด -19 สำหรับวันมาฆบูชานั้นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ณ วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยในวันดังกล่าวนั้นยังได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันอีก 4 ประการเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตโดยในวันนั้นพระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายอีกทั้งพระสงฆ์ทั้งหมดนั้นได้เป็นผู้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาและเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา 6 ซึ่งการมาประชุมในครั้งนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ในส่วนของโอวาทปาติโมกข์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงนั้นถือได้ว่าเป็นทั้งหลักการอุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกกล่าวโดยสรุปก็คือให้ละเว้นจากการทำบาปทั้งปวงให้ทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้ผ่องใสอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับทางวัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 ครับ สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรผ่านระบบ ZOOM พร้อมทั้งนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคเป็นสังฆทานประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรคำปานกัลยาณมิตรอรไทยโจกเบ่งบุญพิธีกล่าวคำถวายกองบุญโคมาฆประทีปประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสุทนพันศรี กัลยาณมิตรชนนภาพันศรีและกัลยาณมิตรเพิ่มพูนจันทวงศ์ ด้านกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายรถีและกัลยาณมิตรปานิชาธรรมชนติชัยได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นนะครับได้รับความเมตตาจากพระใบดีกากิติกิติโกท่านประธานสงฆ์ได้จุดโคมมาฆฤกษ์ก่อนที่ท่านประธานบุญพิธีจะได้จุดประทีปโคมเอกและร่วมกันเวียนพระทักษิณ3รอบพร้อมกันนี้ก็ได้นำประทีปโคมเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุและจุดโคมลานบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการนี้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาร่วมกันครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับที่ได้สั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่องโดยเฉพาะกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาที่ผ่านมานี่เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าทุกท่านนั้นยังเห็นความสำคัญของบุญอย่างสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยผ่านวันเวลาให้ผ่านพ้นไปในช่วงเวลาเชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดก็ยังหาช่องทางในการสั่งสมบุญแบบออนไลน์ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับช่วง World News กับผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์ในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ติดตามรายการพิเศษ มุ่งสู่ 5 ล้านซูม ในวันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ถ่ายทอดสดจากพระมหาธรรมกายเจดีย์ติดตามชมได้นะคะที่ zoom072.com สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แบบนี้นะคะ ฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุสามเณรและสาธุชนผู้มีบุญที่มาร่วมกิจกรรม ทั้งในและต่างประเทศค่ะ ได้สวมหน้ากากอนามัยในทุกช่วงกิจกรรม และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวบุญนิวส์ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมได้ทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook บุญนิวส์ทีวีค่ะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สัจจังฮเวสาธุตรังรสานัง สัจจะเป็นรสดียิ่งกว่ารสทั้งปวงค่ะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ